ด้วยแล้วนี้มันติดแล้วสักอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผม มีต้นไม้มานำเสนออีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น ลูกธาตุบางแก้วครับ ต้นละ300ผมให้ดูช้าๆนะ จะได้แคปรูปทันกัน สวยๆเลยครับ ตัวไซส์ตัวโตเลยครับ ลูกธาตุบางแก้ว ต้นละ300ทุกต้นนะครับ เหมือนธาตุบางแก้วแผงครับ สวยมาก ดูต้นนี้ ต้นนี้ มีป้ายด้วย ลูกธาตุบางแก้วนะ มีกี่กระถาง มี8กระถางนะครับ ให้ดูนะ ให้ดูช้าๆได้แคปทัน ต้นโตนะครับ ไม่ใช่ต้นเล็ก นี่วาเลนไทน์ครับ วาเลนไทน์ไม้ของอาจารย์ปอนะ800ครับ ต้นนี้ อันนี้เป็นลูกเศรษฐีเมืองเพชร ลูกก่อเกตครับ กระถางละ200ครับ ทุกกระถางเลยครับ อันนี้ มีกบในเครื่องปั่นด้วย200เหมือนกัน ดูกันนะครับ อันนี้ลูกไม้อาจารย์ปอ กระถางละ300ครับ เลือกชมเลยนะของอาจารย์ปอนะครับ ดูครับ
ลงด้วย
ไม้อาจารย์ปอ
500
นี่เป็นลูกไม้ธรรมดาครับ กระถางละ200เป็นลูกไม้ไก่แดงครับต้นนี้200กระถางละ200นะ อันนี้ไม้มีแข้งครับ ไม้กาบครับ เขาเรียกแข้ง200เหมือนกัน มีชนะศึกไซส์ตั้งแม่นะครับ ไซส์ใหญ่เลยกำลังกัดสีครับ ขายอยู่500ครับ มาดูตรงนี้ไหม นี่ไข่มุกเมคาครับ กัดสีสวยๆนะ ไซส์โต กระถางก็300ครับ มี2กระถางนะ ดูไข่มุกเมคานะครับ นี่สาวเมืองสิงห์ ไซส์ใหญ่ครับเบลเลอร์เลย ผมขายอยู่300นะ สาวเมืองสิงห์ มีคนชอบ นี่ไก่มงคลครับ เป็นไม้ของอาจารย์มงคล เหลือกระถางเดียวนะ ไก่มงคล300ครับ ดอนเจดี250ครับ ดอนเจดี ธิดาแม่กองมี2กระถางนะครับ ไซส์โตๆเป็นธิดาแม่กองแท้นะ ใบกลมครับ ขายอยู่250ครับธิดาแม่กอง อันนี้เป็น อะไรวะ
มหาไทยมันจะออก dark ๆออกดำๆโตแล้ว
ลืมชื่อครับ จังหวัดมุกดาหาร
อันนี้ออกแดง
มุกดาหารแต่ว่าเขาไม่ป้ายครับ ไม่ป้ายผมก็เลย ไม้ใหม่ไม่รู้ป้ายเปล่าดูหลอด
เนี่ยเจ้าหญิงแดงอย่างเดียวเลยนะ
มุกดาหาร ขายอยู่250ครับ มุกดาหาร ไก่อำพันครับ ไก่อำพันต้นนี้ กาบเขาไม่มีครับตามหลักไก่อำพันจะมีกาบนะบางต้นมีกาบมีแข้งครับ ตัวนี้ขายอยู่300ไก่อำพัน อันนี้
สวยเนี่ย
ทับทิมเมืองจันทร์ครับ ทับทิมเมืองจันทร์ก็300นะ
คล้ายๆนั่นเลยนะอะไรนะ
ไก่ฟลอริดา
เนี่ย
ไก่ฟลอริดาดูครับ
คล้ายๆกับ
ไซส์โตนะ250ครับ
เนี่ย เก็บไปเลี้ยงเลย
ต้นนี้ไก่ฟลอริดาเหมือนกันต้นนี้200
ตายเนี่ยคล้าย
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
แต่นี่แดงอย่างเดียว
ไซส์โตนะมีต้นเดียวใน2กระถางครับไซส์โต
อันนี้อะไรเนี่ย เหลืองกาญจนา
ขายอยู่400ครับ นี่ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันไซส์โตนะครับ
ต้องบอกว่ากระถางเดียวมีสองต้น
เห็นไหมไซส์โตนะครับขาย300ไก่เศรษฐีครับไก่เศรษฐีก็300ทับทิมเมืองจันทร์ไซส์โตนะ300เหมือนกัน อันนี้ลายไทยครับ บอลสีลายไทย300นะดูมุมกว้างครับไซส์โตนะครับบอลสีลายไทย นี่เดี๋ยวหยิบให้ดูทีละต้นครับ นกสดายุกำลังกัดสีครับ300นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับต้นใหญ่หน่อย300เหมือนกันครับ สมิงพระรามไซส์ก็โตพอสมควรนะครับ250ครับ ไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งไซส์โตแล้วนะ เอาไป250ครับ นี่เป็นบอลเทพครับ ไม้เทพครับนางไหม แต่ก่อนเป็นไม้เทพอยู่นะ เอาเท่าไหร่ดีเอา150ครับ <laughs> นี่เป็นลูกไม้อาจารย์ปอครับต้นอย่างยักษ์เลยใบเบ้อเร่อเลยครับสีชมพู เอาเท่าไหร่ดีอะ เอา400แล้วกันครับรวมส่งนะกระถางใหญ่แล้วครับ นี้ หงสุวรรณครับดูฟอร์มครับต้นเบ้อเร่อเลย หงสุวรรณขอ200ครับ เกาะเกร็ด เกาะเกร็ดไม่ด่างนะครับ เกือบจะด่างแต่ก็ไม่ด่าง เอาไป400ครับต้นนี้ไซส์ใหญ่แล้ว
สวยขนาดแค่เกือบ
ต้นนี้ องค์หญิงครับ300ครับ มหาดไทยครับ300ครับ นี่เป็นลูกไม้ครับแต่มีติดด่างเหลืองมาหน่อยนึง ไม่สวยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นลูกไม้อะไรติดด่างเหลืองมาหน่อยนึง ขายเท่าไหร่ดีอะ ขอ250ครับ นี่ก็ลูกไม้ครับแต่ลายสวยจังเลย250ครับ นี่ก็ลูกไม้เหมือนกัน ลายสวยครับ ขอ300ครับตัวนี้ ตัวนี้ผมมีคนจอง อันนี้
เหลือง
เหลือง
รัตนา
รัตนา ขอ300ครับ ลูกไม้กาบครับ250สีกาญจนาครับลุ้นป้าย300นะครับ ดูในตู้ไหม ในตู้ให้ดูอย่างนี้เลยนะครับหลวงปู่ขาว ต้นใหญ่นะกระถางเบ้อเร่อเลยครับ ขาย600ครับ นางสวาหะครับแม่หนุมาน300ครับ นี่ก็เป็น ลูกไม้ขายมิ่งมงคลครับแต่เป็นลูกไม้นะขายอยู่150ครับ แววมายุราครับไม้ด่างนะครับ แววมายุราแต่ตอนนี้กำลังกัดสีครับ ขายอยู่250ครับแววมายุรา ลูกไม้กาบครับ ไซส์โตแล้วนะ250ครับลูกไม้กาบ อันนี้เป็นลูกไม้รอตั้งชื่อครับขายอยู่ 1,000 ครับ ศิลาหุ้มทองครับไซส์ใหญ่กระถางเบ้อเร่อเลยนะครับ ขายอยู่ 1,500 ครับศิลาหุ้มทอง ธาตุบางแก้วครับกัดสีเปิดๆเลยนะ ไซส์กระถางใหญ่ครับขายอยู่ 3,200 ครับ ไซส์ตั้งแม่เลยนะณเมืองนนท์ครับ บอนสีณเมืองนนท์ครับเขาขายกันเป็นพันนะผมขายกระถางละ500ครับ ของแท้นะไม่ใช่ของเก๊ณเมืองนนท์ ทำเองครับเลยขายถูกเพราะเขาไม่ด่างถ้าต้นด่างก็จะแพงครับ มีอยู่2กระถางนะกระถางละ500สุดปรารถนา250ตะกลพระเกียรติครับมี2กระถางนะกระถางละ350ครับ ไม้หายากนะตะกลพระเกียรติ เสือพานครับ200ครับเสือพาน เจ้าจักรพรรดิครับไม่ด่างครับไปลุ้นด่างเอา250ครับ นพเก้า เอา ไว้250ครับต้นนี้ ไม่ด่างนะไปลุ้นด่างเอา ดวงอำพรครับ250 นายเมืองครับ ตับวีรชน300ครับ คุณหญิงทองม้วนครับกำลังกัดสีต้นนี้แต่โตแล้วนะ เอา250ครับ ชายชน ลุ้นป้ายเอานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ป้าย ขาย200ครับต้นโตแล้วนะ โตพอสมควรครับ นกสุดแสวงครับถ้าป้ายเขาจะเป็นขุนไกรนะไซส์โตแล้วครับฟอร์มแข็งแรงครับ250นกรัตนจักรครับ ชื่อเพาะนะครับ เอา250ครับ เหลือกระถางเดียว ให้ดูตู้นี้นะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูทีละต้น อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองครับแผงด่างไปป้ายขายอยู่ 2,500 ครับ เห็นไหม มีด่างมีป้ายครับศิลาหุ้มทอง ศรีธนนชัย ไม้หูโคตรดกเลยครับเห็นไหมศรีธนนชัย
ตอนนั้นน่าเกลียด 300 อยู่ที่สองต้น
ไม้หายากนะครับศรีธนนชัย
สองต้นกันล็อก
ขายอยู่ 1,000 ครับ
เออเอาไปตั้งแม่นะ
ชายชนครับ
ให้มันออกดอกแล้วผสม
ป้ายแดงสวยมากครับต้นนี้
เนาะ นี่เรา
ขออยู่ 1,500 แล้วกันครับไซส์ใหญ่หัวโตแล้วครับหัวใหญ่
เนี่ย
นางสุชาดาครับ สุชาดาไม้เก่านะหายากอยู่เหมือนกันครับขายอยู่800นะครับต้นนี้ต้นโตแล้วครับกัดสีแล้ว ลูกไม้อาจารย์ปอครับกัดสีชมพูมีเปิดๆด่างๆเหมือนกันนะ ขายอยู่400ครับต้นนี้ไซส์โตแล้วนะ นพเก้า ด่างชมพูครับโทนสีชมพูมาแรงนะ ต้นนี้เอาไป 1,500 ครับ ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับเป็นไม้แยกหน่อนะชุดนี้ 1,200 ครับต้นนี้ มีต้นเดียวนะ สุวรรณโชติครับ เพชรสุวรรณโชติ ต้นนี้ขายอยู่ 3,500 ครับ ฟอร์มกำลังสวยเลย ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ 0855984392 นะครับ ผมขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับขอบคุณครับ